ฉันจะหลับหายใต้เงา
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเอ่อคุยเจาะลึกกันเรื่องความเชื่อเกี่ยวกับผีบ้านผีเรือน แล้วก็ผีปู่ย่าตายายนะครับ จากข้อมูลข้อเขียนที่เราได้รวบรวมมา
เอาในป่าพิมพ์ไว้วันมีชีวิต หัวใจเต้นรัว
ค่ะ
คือเป้าหมายเราก็อยากจะลองมาทำความเข้าใจกันดู ว่าความหมายจริง ๆ หรือว่าบทบาทของวิญญาณเหล่านี้เนี่ยมันสำคัญยังไงกับวิถีชีวิตกับวัฒนธรรมไทย
อืม ค่ะ
แล้วก็เอ่อความเชื่อเก่าๆแบบนี้เนี่ยปัจจุบันมันยังเหมือนเดิมไหม หรือมันเปลี่ยนไปแล้วยังไงบ้าง เอาล่ะครับ มาลองแกะกล่องเรื่องนี้กันดู
ค่ะ ก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากนะคะ เพราะว่าจริง ๆ ความเชื่อสองอย่างนี้มันฝังรากลึกในสังคมไทยมานานแล้วล่ะค่ะเอ่อมีเอกสารชิ้นหนึ่งนะคะ ชี้ให้เห็นความต่างที่แบบว่าน่าสนใจเหมือนกัน
ครับ ยังไงครับ
คือแม้ว่าเราจะเรียกแบบรวมๆกันบ่อยๆอะนะคะ แต่ผีบ้านผีเรือนเนี่ยเดิมทีความหมายมันอาจจะเจาะจงกว่านั้นอีกค่ะ คือหมายถึงวิญญาณเจ้าที่เจ้าทางเดิมๆเลยก่อนที่จะสร้างบ้านสร้างเรือนซะอีก
อ๋อ เจ้าที่เดิม
ใช่ค่ะ แล้วค่อยมีวิญญาณที่เอ่อปกปักรักษาตัวบ้านจริง ๆ เพิ่มเข้ามาอีกทีหนึ่งอาจจะไม่ใช่วิญญาณเดียวเสมอไปด้วยซ้ำค่ะ
อืม ครับครับเข้าใจแล้ว แบบนี้ก็พอจะอธิบายได้ว่าทำไมบางที่พิธีกรรมของไหว้มันถึงต่างกันไป
ใช่เลยค่ะ
เหมือนที่เอ่อเอกสารอีกชิ้นก็บอกไว้ว่า มีการใช้ของไหว้บางอย่างเพื่อเหมือนเอาใจเจ้าที่เดิมก่อน ใช่ไหมครับ
ถูกค่ะ ใช่ค่ะ ไหว้เจ้าที่เดิมก่อนแล้วค่อยไหว้ผีเรือนที่ดูแลตัวบ้านจริง
อืม มันก็ซับซ้อนกว่าที่เราคิดนะครับ ไม่ใช่แค่เรื่องดูแลบ้านเฉย
ๆ ถูกต้องค่ะ ส่วนผีปู่ย่าตายายนั้นนะคะ บทบาทที่เอกสารหลาย ๆ ชิ้นจะเน้นย้ำคล้าย ๆ กัน ก็คือไม่ใช่แค่เรื่องคุ้มครองลูกหลานเท่านั้น
ๆ ครับ
แต่ยังเหมือนเป็นเอ่อผู้กำกับดูแลด้านศีลธรรมด้วยค่ะ มีบางบันทึกนะคะ หรือบางกระแสเนี่ยตีความไปว่าเหตุการณ์ร้าย ๆ ที่เกิดในครอบครัวบางทีเนี่ย
ครับ
อาจจะถูกมองว่าเป็นการตักเตือนจากบรรพบุรุษนะคะ เมื่อลูกหลานอาจจะประพฤติตัวไม่ค่อยเหมาะสม หรือว่าละเลยหน้าที่บางอย่างต่อวงตระกูลไป
โอ้ ประเด็นเรื่องดูแลศีลธรรมนี้น่าสนใจมากครับ มาทำให้ความเชื่อนี้มันมีมิติที่เอ่อลึกซึ้งกว่าแค่เรื่องกลัวหรือแค่ขอพรเฉยๆ
ใช่ค่ะ
แล้วในยุคปัจจุบันล่ะครับ เรื่องนี้เอกสารมีพูดถึงไว้บ้างไหมครับ อย่างเช่นเอ่อคนย้ายเข้าเมืองกันเยอะขึ้น ความเชื่อพวกนี้มันจางหายไปหรือว่ายังไงครับ
มีข้อสังเกตที่น่าสนใจมาก ๆ ในงานศึกษาชิ้นหนึ่งค่ะ คือเขามองว่า มันอาจจะไม่ใช่การจางหายไปซะทีเดียวนะคะ
อืมครับ
แต่มันเป็นการปรับเปลี่ยนรูปแบบไปมากกว่าค่ะสำหรับคนที่ย้ายมาอยู่ในเมือง ที่อาจจะห่างจากบ้านเกิดหรือว่าสุสานบรรพบุรุษ
ครับ
หิ้งบูชาหรือหิ้งพระเล็กๆ ในห้องพักในคอนโดเนี่ย อาจจะกลายเป็นเหมือนจุดศูนย์รวมเชิงสัญลักษณ์ที่สำคัญมากขึ้นไปอีก
อ๋อ เป็นสัญลักษณ์แทน
ค่ะ เพื่อรักษาความเชื่อมโยงทางใจเอาไว้กับรากเหง้ากับบรรพบุรุษ แม้ว่าจะไม่ได้ทำพิธีอะไรใหญ่โตเหมือนเมื่อก่อนแล้วก็ตาม
อืม การปรับเปลี่ยนรูปแบบนี้เห็นภาพชัดเลยครับ คล้ายๆ กับที่อีกบทความหนึ่งพูดถึงเรื่องเออธุรกิจเกี่ยวกับเครื่องเซ่นไหว้สำเร็จรูป
ใช่ค่ะ ใช่
หรือแม้แต่มีบริการให้คำปรึกษาเรื่องตั้งศาลพระภูมิออนไลน์อะไรแบบนี้เลยนะครับ
ใช่เลยค่ะ มันสะท้อนว่าถึงแม้รูปแบบภายนอกมันจะเปลี่ยนไปตามยุคสมัยนะคะ แต่ว่าความต้องการพื้นฐานของคนเราเรื่องความรู้สึกมั่นคง
อ่า
ปลอดภัย
ครับผม
การมีที่พึ่งทางใจหรือว่าการระลึกถึงที่มาของตัวเองเนี่ย มันก็ยังคงอยู่นะคะ
ยังต้องการสิ่งนี้อยู่
ใช่ค่ะ แล้วก็มีเอกสารวิชาการบางชิ้นนะคะ ตั้งข้อสังเกตถึงความแตกต่างระหว่างรุ่นด้วยค่ะ คือคนรุ่นใหม่อาจจะมองความเชื่อพวกเนี้ยในเชิงสัญลักษณ์มากขึ้น เป็นเรื่องวัฒนธรรม ประเพณี หรือความสบายใจส่วนตัว
อืม เป็นเรื่องคุณค่าทางใจ
ค่ะ ในขณะที่คนรุ่นก่อนๆอาจจะยังคงมีความเชื่อที่เข้มข้นกว่าในเรื่องอิทธิพลโดยตรงของวิญญาณเหล่านี้ต่อชีวิตประจำวัน ซึ่งมันก็น่าสนใจว่ามันก็อยู่ร่วมกันไปได้ในสังคมนะคะ
ครับ แสดงว่ามันก็มีความยืดหยุ่นปรับตัวได้สูงเหมือนกันนะครับ เนี่ยสรุปแล้วเอ่อความเชื่อเรื่องผีบ้านผีเรือน ผีปู่ย่าตายายเนี่ย มันเลยไม่ใช่แค่เรื่องเหนือธรรมชาติอย่างเดียว
อือฮึค่ะ
แต่มันสะท้อนเรื่องความผูกพันในครอบครัว ความเคารพต่อบรรพบุรุษ แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของรากฐานวัฒนธรรมที่ลึกซึ้งมาก ๆ ด้วย
ใช่ค่ะ
แล้วทั้งหมดนี้มันหมายความว่ายังไง ก็คงเป็นการที่เราได้เห็นสายใยบางๆ ที่มันเชื่อมโยงอดีตกับปัจจุบันเอาไว้นะครับ ผ่านความเชื่อ ผ่านการปฏิบัติที่สืบทอดกันมา แล้วก็ปรับเปลี่ยนกันไปเรื่อย
ค่ะ และนี่มันก็นำไปสู่คำถามที่เอ่อน่าคิดต่อนะคะว่า แม้ว่าโลกเราจะหมุนไปเร็วแค่ไหนก็ตาม เทคโนโลยีจะก้าวหน้าไปมาก ๆ
ๆ ครับ
แต่ความต้องการพื้นฐานของมนุษย์ ในเรื่องที่พึ่งทางใจ ความรู้สึกมั่นคงปลอดภัย แล้วก็การระลึกถึงรากเหง้าของตัวเองเนี่ย มันจะยังคงเป็นสิ่งสำคัญอยู่หรือเปล่าคะ
อืม นั่นสินะครับ
แล้วถ้ามันยังสำคัญอยู่จริง ๆ เนี่ย ความเชื่อดั้งเดิมเหล่านี้ มันได้ปรับเปลี่ยนรูปแบบไปในเชิงลึกจริง ๆ ยังไงบ้าง เพื่อที่จะตอบสนองความต้องการเหล่านั้นของผู้คนในยุคดิจิทัลแบบนี้ ไม่ใช่แค่แบบว่าเปลือกนอกหรือรูปแบบที่เปลี่ยนไปเฉยๆนะคะ
ไม่ไหม ยาวในป่าพิมพ์ไว้วันมีชีวิต หัวใจเต้นรัวในคื อนที่เงียบนั้น ความมืดครอบงำหัวใจเรา ความลับซ่อนอยู่ ในเงา เนียเงา เสียงสถานยังก้องในใจ ใจ เหมือนเสียงแห่งความกลัว ที่ไม่มีวันหาย ก้าวเดินผ่านเส้นทางที่ลึกกว่า ทุกก้าวเป็น เหมือนฝันร้ายที่จับใจ